นี่คือตะเกียงกรีกโรมันทำจากสำริดอายุกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ปี พบที่โบราณสถานพงตึก อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ที่ฝาตะเกียงเป็นลายใบหน้าของเทพเจ้าซิเลนุส ด้ามจับเป็นลายปาล์มและปลาโลมาสองตัว เชื่อกันว่าผลิตขึ้นในช่วงราชวงศ์ปโตเลมี แห่งอเล็กซานเดรียอียิปต์ นักโบราณคดีประเมินอายุอาจเก่าแก่ถึงพุทธศตวรรษที่ หก หรือมีอายุกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ปี โบราณสถานพงตึก อยู่ในเส้นทางการค้าโบราณระหว่างทะเลอันดามันและอ่าวไทย จึงเกิดชุมชนโบราณระหว่างเมืองโบราณทวารวดีอีกหลายแห่ง เช่น นครปฐม กำแพงแสน คูบัวเป็นต้น ตะเกียงโบราณนี้จึงน่าจะถูกนำเข้ามาจากพ่อค้าฝั่งตะวันตก ที่มาทำการค้ากับเมืองโบราณต่างๆ ในดินแดนนี้ ปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร กรุงเทพมหานครครับ